สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะ คลิปนี้จะมาให้สูตรที่เรียกว่ายามสามตานะสูตรยามสามตา อ่ะมีเครื่องตัดหญ้าอยู่ใกล้นะเสียงดังนะ คงจะคงจะเครื่องคงจะตัดเสียงได้นะ อาตามชมเลยนะไม่เสียเวลา เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บเดียวนะ ปรับ อ้าวยังไม่ขีดให้เลยนะ ยามสามตา สูตรยามสามตาเป็นยังไง เอาสักสองงวดก็พอ ทวนให้ดูนะ สีแดงในเขียนหมดเลยนะ สูตรบนนะ ยามสามตา หนึ่งกย หกแปด อ่าเอางวด ไหนบ้างมาดู แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองห้าหก หกห้าหรือห้าหก ห้าศูนย์ ผิดละมั้ง อ่ะ ตรงนี้นะ เก้าเก้าสี่แปดห้าหกหกสาม แปดหกห้าแล้วก็หกสาม สูตรนี้วิธีทำก็ไม่ยากนะ สูตรจับยามสามตานะ เขียนสามเหลี่ยมลงไปนะ เขียนตัวเลขลงไป ใช้หลักหน่วยทำนะห้าสอง ใส่สองตรงนี้เลยนะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์นะ เดี๋ยวผมเขียนทางนี้ดีกว่านะจะได้เห็นชัดเจน เอาทางนี้ดีกว่าสีไหนดีสีน้ำเงินดีไหม ห้าสองนะ ใส่สามเหลี่ยมลงไปนะสอง สาม สี่ เขียนวนไปอีกนะห้า หก เจ็ด สีน้ำเงินอีกนะ แปด เก้าศูนย์ พอเขียนเสร็จดังนี้นะเราก็จะได้ตัวเลขข้างบนสองห้าแปดสามหกเก้าสี่เจ็ดศูนย์ อ่ะเรามาจับเลขวิ่งก่อนนะจับเลขวิ่งแล้วก็ได้ตัวไหนก็เอามา ได้ ทางบนเอามาใส่ข้างล่างได้ข้างล่างไปใส่ข้างบนนะ อ่าเลขติด เลขติดก่อนนะ เอาหลักหน่วยสองมาเขียนนะสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกศูนย์หนึ่งนะนี่ เลขติดเรานะ ศูนย์มีสามตัวนะหนึ่งขาดเลยเห็นไหม ตัวสำคัญมัน เลขติดสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง ติดสูตรสองนะ สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เลขติดเราอยู่ตรงนี้นะสี่ห้าศูนย์หนึ่ง เรามาดูตัวนี้เลขมันขาดหนึ่งนะ สี่ ทางนี้ไม่มีนะมีแต่ห้ากับศูนย์ที่ชนกัน นี่ตัวมันติดนะห้ากับศูนย์นี่ เราได้ติดที่ห้ากับศูนย์ เขียนใส่มุมนี้นะติด ห้ากับศูนย์ อ่ารับรองต้องมานะ ถ้าห้ามานะห้าตัวเดียวนะมาทางนี้ศูนย์ตัวเดียวไปทางโน้น เดี๋ยวเรากลับเอานะห้า ห้าสามห้าหก ห้าเก้า ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าศูนย์ เห็นไหมติดห้าหก หกห้านะ อ่ะมาดูงวดต่อไปนะ จะไปติดที่ตัวไหน ห้ามาเลยนะ ห้า หก เจ็ด แปดไล่นับไปเลยนะเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม เลขติดสู่ที่หนึ่งนะ ติดหนึ่ง ห้านะหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เลขขาดสี่นะแปดเก้าสาม แปดเก้าสามนี่ แปดเก้าแล้วก็สามเลขตัวจะมานะ สูตรที่สองนะ ติดสอง ติดสองก็เอาห้าหก เจ็ดแปดไล่ไปเลยนะเก้าศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ่าเอาส่วนนี้นะเจ็ดแปดกับสามสี่ นี่เลขติด แปดกับสามนะงวดนี้เห็นไหม อ่ะถ้าแปดมานะจะมาตัวไหนเรามาดูกันนะ ถ้าแปดมา จับมาทางนี้เลยนะ แปดหก แปดเก้าแปดสอง มาทางนี้เลยนะแปดเจ็ด แปดศูนย์ แล้วก็แปดสาม ถ้าสามมานะ สามห้าสามแปดสามหนึ่งสามหกสามเก้าสามศูนย์ แต่ผมบอกว่าน่าจะมาที่สุด น่าจะมาที่สุดนะ สิบนาทีแล้วนะ ถ้าแปดมานะให้ระวังที่ แปดสองกับแปดเจ็ดนะบนล่าง มาได้นะ ถ้าเก้ามานี่ก็ เก้าแปดนี่ตัวหนึ่งนะให้ระวังนะแปดเก้านี่นี่เอาตัวหนึ่งแปดเก้า กับแปดศูนย์นะอ่ะ เอาสักสี่ตัว ในชุดหลักแปดนะ วันที่เท่าไหร่ หนึ่งกันยาสองห้าหกแปดนะ สองตัวชี้เป้าไว้ที่แปดสองกับแปดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์ ทั้งสี่ตัวเนี่ยตัวที่เด่นนะ มากก็แปดสองกับแปดเจ็ดนะ นำตัวเลขที่ได้ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันแล้วกันนะครับผม หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจาก เห็นหรือไม่เดี๋ยวขยายให้ นานอ่านานอ่ะแคปหน้าจอกันไว้ ติดแปดสามมาแปดมาแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดศูนย์แปดสองแปดสาม อ่าสี่ตัว วางที่แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้าแปดศูนย์ อำลาพาจากเพียงเท่านี้นะครับโชคดีมีสุขทุกท่านนะถูกหวยรวยเบอร์กันได้รางวัลที่หนึ่งปังๆไปเลย เออบางคนบอกว่าเอาสามตัวให้หน่อยนะทิ้งท้ายให้นะ อ่าให้แปดสองไป ห้าแปดสองแล้วกัน อ่าห้าแปดสองหกแปดสอง อ่ะ ตัวนี้แหละสามตัว หมดเวลาพอดีอำลาพาจากครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว